ที่ผ่านมาเราทราบแล้วนะครับว่าชุดลูกเสือมีความสำคัญมากน้อยเพียงใดเราสามารถยืดหยุ่นได้มากน้อยเพียงใดนะครับในช่วงนี้เราคงมาดูว่าเอ๊ะและไอ้วิชาลูกเสือเนี่ยมันควรจะไปต่อหรือยกเลิกหรือควรจะปรับเปลี่ยนยังไงเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนมาเยอะแล้ว100 กว่าปีที่เราดำเนินการมากับณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะครับมี จากการสำรวจครับของ EduZone นะครับเป็นเพจหนึ่งนะครับที่มีการทำสำรวจตรงนี้เขาบอกว่าวิชาที่น่าจะยกเลิกมากที่สุด5วิชาครับหนึ่งในนั้นคือวิชาลูกเสือครับเขาบอกว่าเป็นวิชาที่สิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดกิจกรรมซึ่งในการเข้าค่ายพักแรมแต่ละครั้งก็จะมีการเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ยังเสียค่าชุดนะครับแถมบางครั้งเนี่ยก็ยังมีการเสียชีวิตในการเข้าค่ายลูกเสือด้วยอย่างล่าสุดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับในค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งเด็กอายุ15ไปค่ายลูกเสือนั้นแล้วก็พบว่าเสียชีวิตตรงนั้นนะครับวิชาลูกเสือเป็นหนึ่งในที่คนอยากยกเลิกมากที่สุดก็สอดคล้องกับที่คุณสรันพูดมาสักครู่นี้นะครับว่า เรียนไปแล้วเอาไปทำอะไรไฟก็ไม่ได้ ได้แต่ผูกเงื่อนบางทีก็เอาไปผูกคอเสียชีวิตบ้างนะครับวันนี้เรามีคลิปของเด็กๆนะครับเด็กๆก็เราไปสัมภาษณ์มานะครับในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเขาก็พูดในทำนองเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันสักเล็กน้อยนะครับว่าเขาพูดกันว่ายังไงบ้าง
ไม่ค่อยอยากใส่ชุดลูกเสือครับเพราะว่าอึดอัดนะครับร้อนครับ อยากให้พัฒนามากขึ้นครับทุกด้านเลยครับ
ลูกเสือปัจจุบันนะครับผมคิดนะว่ามันแบบบางทีมันก็ดูล้าไปนะผมว่าแบบอยากให้ปรับปรุงเกี่ยวกับการแบบ การเข้าค่ายแบบสมมตินะผมว่าเข้าค่ายแบบคือทุกวันนี้เหมือนเข้าค่ายแบบเหมือนให้เราแบบไปตามกฎระเบียบอย่างเดียวเลยคือ ลูกเสือผมว่ามันอยู่กับการที่เอาการใช้ชีวิตมากกว่านะผมว่าไม่ได้เกี่ยวกันแบบ เราสมัยนี้มันไม่มีใครหรอกครับที่จะแบบเข้าป่าไปติดในป่าแบบนี้แล้วที่แบบต้องมาดูผูกเงื่อนมาแบบนี้มันยากผมว่ามัน ไม่จำเป็นต้องก็ได้ครับบางทีอะครับ ครับฝากถึงผู้ใหญ่นะครับช่วยรับฟังเด็กด้วยนะครับบางทีเด็กมันอาจจะเจอประสบการณ์มานะครับถึงคุณจะบอกว่าคุณก็ผ่านมาก่อนแต่มันแบบผมว่าตอนนี้มันยุคสมัยไหนแล้วครับมันก็ควรรับฟังทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ควรรับฟังแต่ฝ่ายเดียวนะครับ
ผมคิดว่ามันอาจจะดูแบบว่าไม่ทันสมัยเกินไปครับมันดูแบบว่ามันอาจจะด้อยเกินไปแบบว่าประเทศอื่นเขาก็ มีดีอะครับผม ก็อยากฝากผู้ใหญ่ว่าให้ไปศึกษา วิชาลูกเสือจากประเทศอื่นมาแล้วก็มาสอนในประเทศของเราครับแล้วก็มันจะได้ดูทันสมัยขึ้นครับแล้วก็ให้ผู้ใหญ่รับฟังเด็กบ้างอะไรแบบประมาณนี้ครับ
เด็กพูดมาทำนองเดียวกันเลยครับว่าล้าสมัยไม่อยากแต่งชุดเรียนแล้วไม่เกิดประโยชน์เด็กพูดมาทำนองนี้หมดเลยครับที่เราไปสุ่มสัมภาษณ์ประมาณ 3-5 คนตรงนี้ในโรงเรียนแถวๆกระทรวงนี่แหละครับเดี๋ยวผมขอฟังมุมมองของท่านผู้ปกครองหน่อยครับว่าเอ๊ะเรียนตรงนี้ไปแล้วมันเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ยังไงในมุมของท่านผู้ปกครองครับขอเชิญคุณสรันครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับในมุมมองของผมนะครับ วิชาลูกเสือเนี่ยควรยกเลิกไหมผมก็มองว่า ในวิชาลูกเสือยังมีประโยชน์อยู่นะครับก็ยังมีแบบว่าสอนให้แบบเด็กรู้จัก อดทนอดกลั้นอะไรแบบนี้ครับแต่ถามว่า ในบางกิจกรรมของลูกเสือเนี่ย ผมมองว่าน่าจะควรยกเลิกครับ
เช่นอะไรครับ
อย่างเช่น อย่างเช่นแบบ ตอนไปเข้าค่ายลูกเสืออย่างเงี้ย ในณตอนนั้นที่ผมได้เรียนนะครับก็คือจะต้องไปเจอกับโลงศพที่มีศพปลอมอยู่
ใช่ค่ะ
แต่โรงเรียนอาจจะจัดกิจกรรมไม่เหมือนกันไหมครับดรใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับ
แต่บางโรงเรียนเขาอาจจะจัดแบบนี้เลยจริงๆก็เป็นได้
เพราะว่าอันนี้ของผมมัน ใช่ครับ
ไหมครับ หรืออย่างที่ผมเมื่อกี้พาดหัวข่าวไปคร่าวๆว่าไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วก็มีการฝึกดำน้ำฝึกอะไรเสียชีวิตเลยก็มีนะครับเนี่ยครับข่าวเมื่อวันที่ 16 มีนาคมปีที่แล้วนะครับพบเด็กเข้าค่ายลูกเสือแล้วก็หายไปไม่ทราบสาเหตุเสียชีวิตเลยอันนี้ก็เป็นข้อกังวลไม่ทราบว่าดร.แอะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าไม่ใช่ออกมาเลยแล้วจริงๆมันควรเป็นยังไงครับดร.ครับ
อันนี้เรียนตรงๆค่ะว่าการจัดกิจกรรม ค่ะการจัดกิจกรรมลูกเสือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องถูก train ด้วยคนที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็กิจกรรมลูกเสือจริงๆแล้วมันจะตอบโจทย์ตามช่วงอายุซึ่งเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์หมดเลยถ้าในระดับ international เนี่ยเขาจะพูดไปถึง SDGs กันแล้วค่ะเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนพูดถึงเรื่องการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมของโลกเขาพูดกันไปถึงขนาดนั้นแล้วแต่ไอ้ที่แบบอย่างที่คุณ
ดรครับแต่ในประเทศไทยรู้สึกว่าจะไม่มีพูดเรื่องนั้นเลยหรือเปล่าครับผม
กำลัง
แต่ใน
เข้าใจผิดหรือ
จะบอก
ประเทศไทยยัง
เปล่าครับ
ในประเทศไทยยังไม่ใช่ในระดับโลกนะครับ
ค่ะกำลังจะบอกอย่างนี้พอดีเป็นเจ้าของค่ายลูกเสือด้วยค่ะคุณสรันคะ ต้องบอกว่า
อ่าครับ
เสียดายที่โรงเรียนคุณสรันเนี่ยไม่เคยมาเจอค่ายลูกเสือของแอะเนาะต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมี
ใช่ครับเพราะว่าของรัฐบาลนี่มันจะไม่ใช่แบบ เหมือนระดับอินเตอร์อะไรแบบเนี้ยครับ
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะคุณสรันคะมันเป็น
ครับ
คือแอมมองอย่างนี้ว่ามันไม่เกี่ยวกับอินเตอร์ไม่อินเตอร์เนาะแอมมองว่ามันอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจของคนที่เป็นคนจัดกิจกรรมแม้แต่ตัวคุณครูเองก็แล้วเหมือนกันจริงๆแล้วอย่างตัวแอเองเนี่ยแอชอบกิจกรรมลูกเสือเพราะอะไรเพราะว่าครูลูกเสือคนแรกของชีวิตของแอตั้งแต่ตอนแออยู่ม.3
อืม
เลยนะดีมาก เป็นโรงเรียนมาเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดค่ะ แล้วก็พาไปเข้าค่ายเป็นเข้าค่ายแบบพาไปนอนในป่าด้วย ไม่เคยมีกิจกรรมไปดูทำให้กลัวอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยเพราะมันไม่ใช่กิจกรรมสร้างสรรค์อาจารย์ที่สอนหมดเลยสอนการแบบว่า สอนการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนสอนวาดรูปสอนไปดูต้นไม้สอนไปลงว่ายน้ำแต่ครูมีความรู้ความสามารถจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนจัดกิจกรรมแต่หากคุณครูที่เป็นคนดูแลเนี่ยพาน้องๆไปทำกิจกรรมที่มันไม่สร้างสรรค์ที่มันไม่ตอบโจทย์การพัฒนาเด็กและเยาวชนอะแบบไม่มีความรู้อะเด็กๆก็จะเจอแบบนี้ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิด
แสดงว่า ท่านดรแอ๊กกำลังจะบอกว่าการจัดกิจกรรมตรงนี้ในโรงเรียนทำไม่ถูกต้องเหรอครับ
มันไม่ใช่ความผิด เดี๋ยว จะบอกงี้แล้วแต่คน อย่างโรงเรียนของดร.ภัทรโรจน์เนี้ยเป็นคนที่เข้าใจว่าการพัฒนาของเด็กในแต่ละช่วงอายุเป็นยังไงเด็กควรจะรู้เรียนรู้อะไรสอนแบบสร้างสรรค์เหมือนเราเรียนเหมือนเราดูแลลูกอ่ะเราเจอลูกเราบอกลูกครับลูกคะอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้นี่คือเวเราสอนแต่หากเราไปเจอคนที่ไม่เข้าใจเจอลูกด่าลูกทั้งวันเวเห็นไหมคะเวการดูแลลูกมันต่างกัน
อืม ครับ มันต่างกันและอยู่ที่คนสอน
ใช่ คราวนี้จะบอกงี้ว่ากิจกรรมลูกเสือเนี่ยจริงๆแล้วว่าตัว core concept ของเขามันดีมากนะมันสอนให้รู้ว่าเด็กจะต้องมีทักษะการสื่อสารยังไงการทำงานร่วมมือกับคนอื่นแบบไหนความคิดสร้างสรรค์ต้องเป็นอย่างไรมันสอนหมดเลยแต่คนที่จะแปลจากตัวหนังสือออกมาเป็นกิจกรรมอันนี้สำคัญหากเขาแปลออกมาเป็นกิจกรรมที่มันสนุกไม่ได้เนี่ยเด็กๆก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีและเด็กๆจะไม่ได้เรียนรู้
ครับ อืม ไม่สนุกแหละรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดรู้สึกแบบถูกบังคับใช่ไหมครับ
ถูก ถูกอย่างโรงเรียน
เนี่ยเด็กๆรู้สึกอย่างนี้
อย่างที่อย่างผู้ปกครองอย่างที่คุณสลัมตอนเด็กๆไปเจอแล้วไปเจอค่ายอย่างเงี้ยบางทีอะโรงเรียนคุณครูอาจจะแบบเอาง่ายอย่างเงี้ยพาไปค่ายทหารอย่างเงี้ยแม่ไม่ได้บอกว่าค่ายทหารไม่ดีนะแม่เจอพี่ๆทหารที่อบรมลูกเสือแล้วเข้าใจ
อ่า
concept แบบการพัฒนาเด็กแบบสร้างสรรค์ที่แบบดีมากอะทำเวิร์กช็อปปั๊บปั๊บปั๊บลงไปเที่ยวชุมชนปั๊บปั๊บปั๊บดีมากก็มี
ครับ ก็มี
แต่
อ่า
คนที่เขาเอาหลักของการทำของทหารนะมาฝึกลูกเสือมันก็มีซึ่งแบบเนี้ย ตรงเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับคุณครูที่เป็นคนตัดสินใจ
โอเคครับผม
ว่าคุณน่ะอยากจะเลี้ยงลูกยังไงถ้าคุณเอาลูกไปให้แบบคนดุดุดูแลมันก็จะเป็นอีกแบบ
ครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกเออแต่ถ้าเกิดเอาลูก
มีจิตวิทยาในการเรียนการสอนแบบไหนถูกไหมครับเข้าใจเด็กแค่ไหนเพราะกิจการลูกเสือกับทหารจะไม่เหมือนกันถูกไหมครับท่านดรแอ๊กกำลังจะบอกว่าอยู่ที่ครูฝึกหรือที่ผู้กำกับที่มาเป็นคนจัดค่ายจัดกิจกรรมตรงนั้นว่ามีความเข้าใจตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
ถูก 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 ถูก
ในขอเรียนถามท่านดรภัทรโรจน์นิดนึงครับในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาผมอยากให้มองทั้งในมุมของสถานศึกษาของท่านและมองในภาพรวมของผู้บริหารซึ่งจะมีอำนาจในการ ส่งเสริมการจัดค่ายต่างๆหรือการเรียนการสอนต่างๆตรงนี้ท่านผอ.ดร.ภัทรโรจน์คิดเห็นยังไงในมุมนี้บ้างครับ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องย้อนไปสักครู่นี้ก่อนนะว่า ลูกเสือเป็นวิชาที่ นักเรียนหรือมีผู้คนอยากให้ยกเลิกมากที่สุดต้องอธิบายก่อนว่า เราจะต้องไม่พูดว่าลูกเสือเป็นวิชา
อืม
ลูกเสือเป็น
ถูกต้อง
กิจกรรม
ใช่
และเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
อืม
พัฒนา life skill life skill เลยทักษะความเป็นมนุษย์หรือทักษะชีวิต
ครับ
ซึ่งถามว่าแต่กลุ่มสาระมีอะไรบ้างที่สอนให้ เด็กๆหรือเยาวชนเราเนี่ยมีทักษะชีวิตบ้าง คำตอบคือ ยากที่จะจับต้องที่เป็นรูปธรรม ลูกเสือเนี่ยจะเป็นอะไรที่สามารถที่จะเห็นเป็นรูปธรรมได้มากที่สุดว่านี่คือทักษะชีวิตที่เขาจะต้องเจอจริงๆนะครับสิ่งที่ผมอธิบายทำงานมา 20 ปีนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมลูกเสืออธิบายให้ลูกๆโรงเรียนแสงพิทยาเนี่ยเข้าใจกิจกรรมลูกเสือได้ชัดเจนที่สุดคือปี 2554 จำได้ไหมครับปี 2554 มีอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย มีน้ำท่วมใหญ่ทั่ว
พอมีเหตุภัยพิบัติต่าง
นะครับทุกคนเอาไม้ไผ่มาเอาขวดน้ำมามัดเป็นแพเอาต่างๆทุกเรื่องคือใช้ทักษะจากกิจกรรมลูกเสือทั้งนั้น คือทักษะการเอาตัวรอดที่จาก กิจกรรมที่เราฝึกตอนเป็นลูกเสือมานะครับวิชาอื่นไม่มี
ๆครับ
นะครับกิจกรรมลูกเสือต้องบอกว่าหลักสูตรเนี่ย มันสามารถทำให้สนุกได้ต้องขอสอดคล้องกับท่านผอ.สายยันหรือท่านดร.แอะนะครับว่ามันอยู่ที่คนสอน อยู่ที่คนที่ควบคุมดูแลควบคุมที่กิจกรรม นะครับคุณสรันไปเจอไอ้อย่างโดนผีหลอกนี่แหละเป็นผมก็คงจะตกใจเนาะ นะครับแต่กิจกรรมที่มันทำให้สนุกมันมีหลายอย่าง
มันมี
ลอง
ใช่ไหมครับ
ครับว่า ตลอดทั้งปีที่เรียนมา เขาตื่นเต้นมากที่สุด กิจกรรมอะไรที่ตื่นเต้นมากที่สุดแล้วอยากไปมากที่สุดนอนไม่หลับเลย คือ
ค่ายลูกเสือ
ค่ายพักแรมครับ
ค่ายใช่ครับ
ที่เด็ก พ่อแม่ก็ตื่นเต้น แล้วพ่อแม่หลายคนโอ้เตรียมตัวยิ่งกว่าลูกพาลูกไปเที่ยวและหลายคนก็ไปอยู่ค่ายพักแรม
ครับ
เหมือนกับลูกซะด้วยเพราะอะไรฮะสนุกไปดูเรื่องสนุก นะครับย้อนไปถึงว่าโอ้โหมีเรื่อง กิจกรรมต่างๆโอ้โหเกิดอุบัติเหตุต่างๆเรื่อง safety first อยู่ในหัวข้อ หลักๆเลยของกิจกรรมลูกเสือ นะครับและถามว่าลูกเสือเนี่ยถ้าท่านพัฒนาไปจริงๆนะครับจะบอกว่าลูกเสือกิจกรรมลูกเสือเนี่ยหลักสูตรเนี่ยล้าสมัยต้องบอกว่า ก็ ไม่ 100% สัก 80% เนี่ยยังทันสมัยอยู่ก็มี 20% ที่ต้องพัฒนานะครับแต่ถามว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในกิจกรรมของลูกเสือเนี่ยมันคืออะไรครับคือ personal progression ก็คือความก้าวหน้าส่วนบุคคล
ครับ
มันจะย้อนไปถึงเรื่องเครื่องแบบครับก็คือเรื่องเครื่องหมายวิชาพิเศษ ถามว่าทำไมเด็กต้องมีการติดเครื่องหมายวิชาพิเศษนั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีความพิเศษ เป็นขั้นตอน
ครับ
เด็กจะไม่จมน้ำตายถ้าเขาว่ายน้ำเป็น
ตอนนี้ทั้งท่านดร.ภัทรโรจน์แล้วก็ดร.แอดพูดตรงกันว่าอยู่ที่วิทยากรหรืออยู่ที่ผู้กำกับในการที่จะจัดการเรียนการสอนได้ดีหรือมากน้อยแค่ไหนถูกต้องไหมครับ งั้นผมขออนุญาตเรียนสอบถามท่านผอ.สายันในฐานะที่อยู่ในกระทรวงเคยอยู่ในกระทรวงนะครับแล้วก็คงจะเป็นคนที่อนุมัติว่าโอเคคนนี้สอนลูกเสือได้คนนี้สอนลูกเสือไม่ได้ไอกระบวนการพัฒนาตรงนี้มันมีประสิทธิภาพจริงไหมครับเพราะเท่าที่ผมดูโดยภาพรวมการสอนลูกเสือเป็นอย่างที่คุณสรันบอกนะครับ คือดูแล้วมันไม่เกิดพัฒนาการที่ดีจริงอะครับเพราะทั้งโดยภาพรวมที่เราทำโพลหรือทำสำรวจทุกคนจะบอกว่าวิชาลูกเสือสอนแบบไม่ค่อยโอเคแต่โดยหลักการที่เมื่อกี้ทางดร.ภัทรโรจน์กับดร.เลิศจันทาบอกมันดีครับยอมรับโดยหลักการว่ามันดีแต่พอเอามาเชิงปฏิบัติผู้เอามาปฏิบัติได้ไม่สมบูรณ์แล้วบางทีเป็นการบังคับขู่เข็นไปทำอะไรที่เด็กไม่พึงพอใจไม่สมัครใจตรงนี้เราจะแก้ไขหรือเรามีวิธีการหรืออะไรยังไงบ้างครับท่านผอ.ดร.สายันครับ
แล้วเท่าที่ทราบนะครับครูบาอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้หญิงซะเยอะเนี่ยผู้หญิงเนี่ย กับแดดเมืองไทยนะครับ
ก็ไม่ถูกกันอีก
ไม่ถูกกันเลยไม่ชอบเลยนะครับ
ไม่อยากสอน
ผมเคยเห็นนะครับ ผู้หญิงบางคนนะครับไปเราไป รอบเสาธงกันมันก็9 โมงเช้านะแดดร้อนนะครับ แกบอกกันนะ
ยืนหลบ
นี่นะถ้าเผื่อว่าผิวฉันเสียเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
เออ
หน้าเป็นฝ้าขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เราผมก็บอกรับผิดชอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวใครตัวมันแต่ที่จริงแล้วเนี่ยการที่เราได้เจอชีวิตกลางแจ้งบ้างโดนแดดบ้างเนี่ยมันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะครับได้เยอะเลยนะครับ
ท่านผอครับ
ครับผม
ท่านผอ.ยอมรับว่าการฝึกอบรมบุคลากรด้านลูกเสือเนี่ยก็ยังดีไม่เพียงพอ แต่วิธีการแก้ไขจะทำยังไงได้บ้างครับเพราะว่าคงผมว่าน่าจะ
ก็ยังไม่ 100%
80% มั้งครับที่เป็นอย่างที่ท่านผอ.บอกกลัวแดดไม่กล้าสอนสอนไม่เป็นอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงกระบวนการ ฝึกอบรมลูกเสือในประเทศไทยเราจะทำอะไรกันดีครับมาติดตามกันครับ